ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สามราศีครึ่งปีหลังดีสุดๆ เช็คดวงสามราศีครึ่งปีหลังดีสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นการทำนายดวงแบบครึ่งปีหลังดูกันยาวๆไปเลยค่ะ จัดเต็มทำนายโดยอาจารย์ไว้เปิดดวง พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สามราศีครึ่งปีหลังดีสุดๆ ครึ่งปีหลังจะดีมาก ช่วงนี้ใครจะได้ยิ้มหน้าบาน เพราะรายได้เข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ ช่วงนี้คนสามราศีดวงการเงินการงานครึ่งปีหลังจะปังมาก แต่อย่าลืมหาเวลาไปทำบุญสร้างบุญให้กับตัวเอง และอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง ชาวราศีมีน ดวงมาดามค่ะ การเงินรายได้ดีไม่มีผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง โชคลาภ ความรัก คนมีคู่ ความรักมั่นคง ดุจดั่งหินผา ยิ่งนานยิ่งแข็งแกร่ง ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ค่ะสอง ชาวราศีพิจิก ดวงผู้สายเปย์ คนมีคู่ ยังรักดูแลกันเสมอมา ยังไม่มีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง การเงินมีโอกาสสมหวังเรื่องการเงินค่ะ รายได้จะเข้ามาอย่างไม่ขาดสายสาม ชาวราศีกรกฎ จะได้ของใหญ่ ปีทองของแท้ ได้เงิน การเสี่ยงโชค จะมีลาภลอยเข้ามาด้วยค่ะดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ